ประหลาดเสื่อมสภาพน่าจะขี้เกลือกินเข้าไปหมดแล้ว ก็เลยแต่ตัวนี้หายากดียังพอมีของอยู่
มีของนะถ้าเป็นถ้าเป็นมือหนึ่งก็หลายหมื่นเนาะ
มือหนึ่งได้เป็นหมื่นครับ
เป็นหมื่นครับสวัสดีครับวันนี้ผม Mr.อุ้มท็อปฟอร์มนะครับจากช่อง Restore Channel นะครับวันนี้ผมเอา E หกสิบ นะครับมาเปลี่ยนไฟนะครับ โอเค
อ่า
แบบ
ดีวัน เอาดีวันมาหนึ่งคู่จ้า
อันนี้ทำอะไรไปบ้างโอ้คุณโอม
ก็หลักๆคันนี้เช็คดูแลโควิดเรื่องไฟหน้าไม่ติดก่อนก็เช็คแล้วเกิดจากหลอดเสียรุ่นนี้เป็นหลอด ดี วัน เอฟ นะครับหลอดโรงงานแล้วก็ ประหลาดเสื่อมสภาพน่าจะขี้เกลือกินเข้าไปหมดแล้ว ก็เลยแต่ตัวนี้หายากดียังพอมีของอยู่
มีของนะถ้าเป็นถ้าเป็นมือหนึ่งก็หลายหมื่นเนาะ
มือหนึ่งได้เป็นหมื่นครับประหลาดอย่างเดียวเผลอๆไม่แยกด้วยน่าจะขายทั้งโคม
เป็นหมื่นนะ โฟม
อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์แต่มือสองยังพอหาได้อยู่แต่ก็หลักพันหลายพันอยู่เหมือนกันมือสอง
มาได้เลยนะครับร้านนี้
ก็ถ้าแก้ไขเรื่องปัญหาไฟหน้าไม่สว่างก็ที่นี่รับจบครบวงจรครับแล้วก็เรื่องติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ก็จะมีห้องฟิล์มนะครับห้องฟิล์มกรองแสงติดตั้งได้ทุกรุ่นครับผม
<laughs> ครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อย
ก็ไงฝากติดตามด้วยครับผมที่นี่ร้าน Ohm XenonRa Garage นะครับอยู่ซอยสายไหมสามสิบเก้าเบอร์ติดต่อครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หก แปดครับผม
ครับผมก็ก็ ร้านจะหยุดทุกวันจันทร์เนาะ
อยู่ทุกวันจันทร์ครับ
แล้วก็เปิดสิบโมง
สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ครับผม หนึ่งทุ่มนะครับมาก็ได้ก็ติดต่อมาก่อนครับผมก็คืออาจจะถ้าโทรมานัดอาจจะได้คิว
ใช่ครับ ได้ครับ ได้คิวใช่แต่ถ้าไม่ได้นัดอาจจะต้องรอ
ครับผมถ้าไม่ได้โทรมานัด ต้องรอใช่ไหมอ่าฮะวันนี้วันนี้บังเอิญว่าโชคดีนัดมาก่อน
<laughs> ได้ครับ โชคดีใช่
<laughs> ได้ครับก็ ใส่แบบหมื่นสองพันเคอ่ะที่แบบเป็นหล่อสีฟ้าฟ้า
<laughs> อ่าฮะ
เวลาฝนตกอ่ะไม่เห็นท้องถนนจริงไหม
มันก็ต้องมองดีครับต้องเปรียบเทียบกับความแสงด้วยคือ แสงที่เกาะเกาะถนนได้ชัดกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแสง warm white หรือพวกขาวอมเหลือง
อ่าสี่สี่พันสามร้อยเคประมาณนี้
สี่พันสาม เค เนี่ยมันเหลืองเกินไปบางทีเจอ
อ๋ออ่า
ฝนหนักๆหรือแสงเหลืองถนนอ่ะมันก็เกินไปเลยนะแสงดีที่สุดคือเล่นประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน
อืม
หลายคนจะมองว่าเฮ้ย หกพัน ขาวไปเปล่า ต้องลองเรื่องคุณภาพหลอดดีๆดิ หกพัน เค จริงๆคือออกเหลืองเลยนะเพราะแสงผมมาออกเหลืองเกือบทุกคันถ้าเป็น หกพัน เค นะ มันขึ้นอยู่คุณภาพหลอดนะครับหลอดพวกนี้มันก็จะมีค่าวัตต์ค่าความเข้มของมัน ความแสงอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าลองใส่ไปพี่เห็นความต่างเลยหลอดผมวัตต์จะสูงกว่าพี่ แสงก็จะเข้มกว่า